สวัสดีค่ะทุกคนเรามาดูอัปเดตใหม่ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้กันค่ะ ตัวละครใหม่ ห้า ดาวธาตุน้ำอย่างอาเลนฟาเรลนะคะ ที่ใช้ดาบใหญ่ก็ได้เข้ามาแล้วเนาะ โดย skill ของนางนะคะค่อนข้างจะมีความฉ่ำน้ำฉ่ำเนื้อเนาะ การโจมตีปกติจะพุ่งเข้าไปฟันศัตรูนิดนึงเนาะ ส่วนถ้าชาร์จตีนะคะจะหมุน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 ดาบเนาะสร้างความเสียหายรอบตัว skill ปกติจะโดดสับศัตรูและสร้างคลื่นน้ำไปด้านหน้าเนาะ และ signature skill ก็จะพุ่งพุ่งใส่ศัตรูสับสับสับเป็น damage ธาตุน้ำที่ท่วงท่าค่อนข้างจะเร็วและรุนแรงมาก ไม่เหมือนกับตัวดาบใหญ่ตัวอื่นเลย เข้ามาพร้อมกับอีเวนต์เนื้อเรื่องของออโรราที่จะไปตามหาผู้ร้ายลักพาตัวกัน ก็มาดูกันว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นแบบไหนกันแน่ พร้อมกับเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ในการ Co-op เป็น Quick Invite ที่เราสามารถกดแล้วก็จากคนที่กด Quick Invite เหมือนกัน ก็จะเป็นการสุ่มคนมาช่วยเราจัดการกับ monster นั่นเองค่ะ และเราจะสามารถแยกวัตถุดิบระดับสูงให้กลายเป็นระดับต่ำได้ นั่นก็คือถอดแยกให้มาเป็นชิ้นเล็กจะได้ง่ายต่อการเอามาใช้งานเนาะ เพราะว่าปกติใน dungeon มันก็ drop แค่ชิ้นใหญ่อยู่แล้ว คือชิ้นเล็กหายากเวอร์ เราก็สามารถย่อยได้แล้ว โดยเราสามารถไปย่อยได้ในกระเป๋าเก็บของคลังสินค้าของเรานั่นเองค่ะ แถมยังมาพร้อมกับกิจกรรม drop item สองเท่าจากการใช้เทวรูปเทพีเนาะ หรือก็คือเราไปเล่นใน dungeon ผจญภัย dungeon เนื้อเรื่องเนี่ย รางวัลทั้งหมดจะ drop คูณสอง ซึ่งโดยจะลงได้สูงสุด แปด ครั้งต่อวัน ซึ่งเยอะมาก แต่มันจะไม่คูณกับรองเท้าใหญ่ แล้วก็ในโหมดบอสที่เป็นบอสใหญ่ด่านสิบสอง กับคุกปิดตาย เราจะไม่ได้รับการคูณตรงนั้นนะจ๊ะ ซึ่งคูณสองตัวนี้เป็นคูณสองปลอมนะคะ ความจริงแล้วมันก็คือการเล่นให้เราสองรอบพร้อมกันเฉยๆเนาะ ก็เห็นได้จากตรงนี้เลยว่าของรางวัลที่ drop จากพวกมอนกิกี้มันก็ไม่ได้คูณสองขึ้นมาอ่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยจนกว่าจะปิดปรับปรุงโน่นแหละ ต่อไปนะคะเป็นกิจดื่มน้ำมะนาวกับน้องเบลสโนนะคะ โดยจะเป็นสูตรอาหารพิเศษแล้วก็เป็นอาหารแบบพิเศษที่จะให้เราเนี่ยไปลิ้มรสความเจ้มจนของมะนาวเปรี้ยวจี๊ดกับเบลสโนได้ ซึ่งสูตรผสมนะอยู่ในหน้าร้านค้าไม่ใช่ร้านค้าตรงที่ทำอาหารอยู่แล้ว เราแค่ไปหาลูกมะนาวแบบพิเศษมาก็พอ โดยสามารถไปซื้อได้กับร้านของน้องวิเวียนเนาะ คือสองลูกร้อยเลยนะแพงเวอร์ ซื้อได้ห้าครั้งต่อวัน แต่ว่าเอฟเฟกต์ของอาหารนั้นคือดีมาก โดยกิจนี้นะคะจะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้เลย ต่อไปเป็น part ใหม่หรือเราเรียกว่าราชโองการใหม่เนาะ ราชโองการใหม่ก็จะเริ่มขึ้นทันทีหลังจากที่เริ่มอัปเดตวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้าเลย และก็ตามมาด้วยกิจกรรมทดลองตัวละครของอาเรนฟาเรล แล้วก็ตัวที่อยู่ในตู้เดียวกันด้วย ซึ่งเราสามารถเข้าไปลองตัวละครทั้งอาเรนฟาเรล หรือว่าตัวสีดาวยันคงและรานิได้จากตรงนั้นเลย และมาพร้อมกับรางวัล login เจ็ด วัน ซึ่งให้รางวัลจึ้งมาก คือให้แบบตั๋วจุ่มกาชาเยอะมาก คือเป็นอะไรที่ดี และมาพร้อมภารกิจพิเศษเนาะที่เราสามารถไปทำภารกิจแล้วก็รับรางวัลได้ฟรีจากตรงนี้เลย ซึ่งว้าว กิจกรรมดีมาก คือก็มีอะไรทำช่วงรออัปเดตใหม่อยู่เยอะ แน่นอนนะคะว่ากิจทั้งสองนี้จะหมดในวันที่ สามสิบ พฤษภานี้เนาะ ก็คือสิ้นเดือนนี้นั่นเองจ้ะ ต่อไปจะเป็นการปรับปรุงระบบภายในตัวเกมเนาะ โดยสิ่งที่ถูกปรับปรุงนั่นก็คือโล่ป้องกันธาตุนั่นเองค่ะ โดยโล่ป้องกันธาตุนะคะ มันจะสามารถสะท้อน damage ใส่เราได้ใช่ไหม ซึ่ง damage การสะท้อนของโล่ป้องกันธาตุเนี่ยจะถูกนับเป็น damage ธาตุแล้วเนาะ ซึ่งจะส่งผลให้ค่าป้องกันธาตุของเราหรือว่า Element Res เนี่ยสามารถป้องกันได้ และ damage ส่วนนั้นที่โดนเราเนี่ยก็คือ damage สะท้อนนั่นแหละ จะสามารถทำให้โล่ต้านทานธาตุของเราติดได้ด้วย ซึ่งแต่ก่อนมันไม่ติด ก็จะทำให้เจอเหตุการณ์ที่ว่าตีศัตรูที่ติดโล่แล้วอยู่ดีๆก็ตาย ซึ่งเกิดขึ้นกับออโรราเป็นประจำเนาะ ก็จะทำให้โล่ตรงนั้นติด ก็จะทำให้เราตายยากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็โล่นะคะจะไม่สะท้อน damage ใส่เราเนาะในช่วงหนึ่งวินาทีแรกก็คือโล่ขึ้นวีแรกมันจะยังไม่สะท้อนเนาะ ก็มันจะสะท้อนหลังจากนั้น ก็ป้องกันไม่ให้เราอยู่ดีๆก็ตายจากการสะท้อน damage นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นปรับสมดุลตัวละครเนาะ Signature Skill ของอัลเบิร์ตนะคะ เสาสิงโตตรงนั้นแหละ ก็จะมีอัตราการสะท้อน damage จาก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และใน phase ที่ หก ก็จะสะท้อนเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ และต่อมาเป็นไอเทมในเกมเนาะ เป็นเซต Relic เซตสะท้อนก็จะได้รับการ buff เนาะให้ damage counter แรงขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ปรับปรุงหอคอยชั้น เจ็ด และ แปด ที่จะทำให้ระยะเวลา buff ของบางอย่างนะระยะเวลาพรของประจำห้องนะมันจะถูกปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมยิ่งขึ้นเนาะ และสุดท้ายเป็นปรับระยะเวลา cooldown ของเอฟเฟกต์เซตสี่ของไอเทมต่างๆเนาะ โดยไอเทมที่ถูกปรับจะมีดังนี้เนาะ โดยแยกเป็น หนึ่ง ลดเวลา cooldown ออกก็คือ skill นะของเซต Relic นั้นจะไม่มี cooldown แล้ว ก็คือเซตสุสานนิรันดร์เซตหมวกแดง แล้วก็เซตนักสมุทรศาสตร์ แล้วก็เซตธาตุไฟ แล้วก็ชุดธาตุผู้เงียบงัน ซึ่งก็คือถ้าเราทำครบตามเงื่อนไขมันก็จะทำงานให้เราเลย เช่น buff นี้ สิบสอง วินาที ถ้าเราทำเงื่อนไขได้ใหม่ ภายใน สิบสอง วินาทีนั้นปุ๊บ buff ก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ทันทีเลยเนาะ ก็คือมันไม่นับต่อกันนะ และแก้ไขเซตนักพเนจรกลับใจเนาะ โดยมันมี bug อยู่ก็คือ buff มันจะทำงานไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ บางครั้งก็ติด บางครั้งก็ไม่ติดเนาะ ซึ่งปัจจุบันก็จะปรับให้มันทำงานเป็นปกติแล้ว ก็คือหลังจากกด Signature Skill ปุ๊บ การใช้พลังงานเวด้าหลังจากนั้นจะลดลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองค่ะ และ nerf ระยะเวลา cooldown ของเซตนี้เนาะจาก แปด วิเป็น เก้า วิค่ะ แล้วก็ปรับเวลาการ reset เนื้อหาบางอย่างภายในเกมเนาะ โดยเดี๋ยวจะขึ้นตารางให้ตามนี้เลย แล้วก็เพิ่มเป็นเราสามารถ รู้ได้แล้วนะว่าล่าสุดเราล็อกอินผ่านอีเมลหรือว่า ไอ ดี ไหนก็จะทำให้สำหรับคนที่เล่นหลาย ไอ ดี เนี่ยสามารถรู้ได้ว่าเราเล่น ไอ ดี ไหนไปเมื่อกี้ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น ไอ ดี อื่นได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็เกมมีแอบปรับไอคอนภายในเกมนิดนึงเนาะก็คือไอคอนธาตุเนี่ยจะเปลี่ยนไปจากเดิมเนาะแล้วก็เปลี่ยนหลายๆจุดให้มัน มีสีที่ไม่ขลังกว่าเดิมเนาะสำหรับฉันแล้วคือปรับแบบมันไม่สวยอะเออแบบและที่เหลือจะเป็นบั๊กจุกจิกที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ผ่านเว็บไซต์ของตัวเกมเลยนะซึ่งปรับเยอะมากก็ขอไม่ลง detail นะคะเพราะว่า เยอะเกิน และนี่คือทั้งหมดที่เราควรรู้หลังจากอัปเดตวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาเนาะก็คลิปนี้น่าจะลงช้านิดนึงแหละเพราะว่าติดนะติดนี่อยู่อันที่จริงก็มีพวก roadmap เป็นแบบแนวทางการแบบว่าโหมดใหม่ๆอีเวนต์ต่างๆที่เกมจะเพิ่มเข้ามาอีกซึ่งเอาไว้เราจะพามา survey กันในรอบหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ว้ายใครรอคลิปอารินก็เสียใจด้วยนะคะตัวชายแท้เข้ามาแล้วชายแท้ต้องมาก่อนเนาะอารินพับเก็บไว้จ้า <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะน่าจะเป็นเอเลนเนาะ